สวัสดีครับนะฮะวันนี้ช่อง Motorcycle Review นะครับมา พบกับทุกท่านอีกแล้วครับโดยวันนี้นะฮะเราจะนำพาทุกท่านมาพบกับ Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับระบบเครื่องยนต์ อี เอส พี นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับถือว่าเป็นรถ automatic นะครับซึ่งถือว่ารูปร่างนะครับไม่ถือว่าใหญ่ไม่ถือว่าเล็กนะฮะน่าจะพอเหมาะนะครับสำหรับ ท่านที่ จะใช้งานนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review ก็ขอ รีวิวให้กับท่านได้ชมอีกครั้งอีกรอบก็แล้วกันครับครั้งก่อนเรารีวิวเป็นสีขาวนะรอบนี้ก็เลยมาที่สีดำครับรุ่นนี้ฮะ Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นั่นเองนะครับดูด้านข้างฮะนิ่งๆนิดนึงฮะด้านข้างนะครับนะจะเป็นสีดำ มีสีส้มแจมเข้ามาแล้วก็ตัดด้วยล้อแม็กสีดำนะครับจะดูเข้มมากๆนะครับแล้วก็ตัวล้อนะครับเรียกว่ายางนั่นเองยางนั้นจะเป็นยางแบบไม่มียางในนะครับซึ่งเป็นข้อดีนะครับก็ถือว่าเวลาเราเหยียบหรือว่าทิ่มแทงอะไรเข้าไปนะฮะมันจะไม่แบนไม่รั่วทันทีทันใดนั่นเองนะฮะก็ถือว่า ช่วยในความปลอดภัยนั่นเองนะครับนะฮะแล้วก็ระบบเบรกนะครับเป็นเบรกด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกนะครับดูแล้วโอ้โหรูปร่างน่ารักมากๆนะฮะตัวจานดิสเบรกนะครับเป็นระบบ combine brake นะครับ ระบบ combine brake ก็คือเบรกที่กระจายแรงเบรกนั่นเองนะครับคือเราใช้เบรกหลังแต่ว่ามันจะไปช่วยดึงระบบเบรกหน้าด้วยนะครับนั่นก็คือทำให้ เป็นการสร้างความปลอดภัยในส่วนหนึ่งนะครับในการใช้เบรกนั่นเองนะครับระบบไฟด้านหน้านะฮะก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับซึ่งความสว่างชัดนั้นอันนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนครับถ้าเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วแค่สตาร์ทเครื่องขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไม่ต้องเร่งคันเร่งไฟมันก็สว่าง สวัยนะครับชัดเจนอย่างแน่นอนนะครับดูแล้วมันก็ โดดเด่นนะครับแล้วตัวพวกไฟเลี้ยว มีขอบต่างๆฮะมันสดใสนะครับ ตัดด้วยตัวเฟรมหรือว่าตัว แฟริ่งสีดำนั่นเองนะครับ ในส่วนของ ตัว ด้านบนนะฮะก็คือระบบเรือนไมล์นะมาที่ตัวเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์นี้จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับซึ่ง มีมาตรวัดแยกส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น บอกระบบของระบบไฟเลี้ยวนะฮะระบบสัญญาณ อีต่างๆแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มาตรวัดตัวเลขต่างๆก็จะอยู่ในระบบดิจิตอลนี้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มรีเซ็ตนะฮะสามารถปรับปรับตั้งค่าต่างๆนะฮะในด้านสวิตช์แฮนด์ด้านขวาก็จะมี สวิตช์ Idling Stop นะฮะซึ่งเป็นสวิตช์ตัดการทำงานเวลาเราเปิดใช้งานนะฮะเราขี่ไปแล้วเราหยุดเราจอดนะฮะรถรถก็รถนั้นก็จะดับโดยอัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเราจะออกตัวก็เพียงบิดคันเร่งออกเท่านั้นเองนะครับก็ง่ายๆนะครับระบบสวิตช์ด้านขวาก็ด้านซ้ายก็ไม่แตกต่างกันมากครับก็อยากคล้ายๆกับทั่วไปนะครับและตัวเบรกครับมี ตัวล็อกเบรกเวลาเราไปจอดที่นั้นตรงเนินนะฮะนี่ฮะเวลาเรากำเบรกนะครับคือเรากำเบรกเข้ามานะครับเราก็จะล็อกด้วยนี่เลยเบรกมือนะครับนี่นะฮะ ก็จะเวลาเราปลดล็อกก็ง่ายๆครับเรากำเข้ามาอ่าก็จะปลดล็อกนะครับนี่คือเป็นการป้องกันรถลื่นไถลไปด้านหน้านั่นเองนะระบบกุญแจนะครับอ่าระบบกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับนี่ <coughs> นะฮะเป็นระบบกุญแจรีโมทนะครับซึ่ง ควบคุมด้วยตัวนี้นะฮะก็จะมาสั่งการระบบการทำงานหรือว่าเปิดสวิตช์หลักนั่นเองนะครับก็ดูแล้วเท่แล้วก็ถือว่าหรูหราขึ้นมาอีกทีทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดเบาะนะฮะเรากดตรงนี้เปิดเบาะนะครับ นี่นะครับกล่องเก็บของใต้เบาะก็จะดูใหญ่นะครับน่าจะ ใส่สัมภาระได้ต่างๆได้พอสมควรนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการ ใส่อุปกรณ์ การเรียนของ นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่ไปใช้จ่ายนะครับต่างๆเอาสัมภาระใส่ได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในส่วนต่อมานะครับ กล่องเก็บของด้านหน้าก็มีให้นะครับแต่อาจจะไม่มีฝาปิดนะแบบเปิดนะครับก็คือแต่ก็สามารถวางอุปกรณ์ใส่อุปกรณ์ได้นะครับก็ถือว่า อเนกประสงค์ส่วนหนึ่งครับนะฮะแล้วก็จะมีตะขอ ใส่หรือว่าห้อยถุงห้อยกระเป๋าต่างๆได้เหมือนกันนะครับ นี่คือตัว คลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ มีระบบหม้อน้ำครับหม้อน้ำจะอยู่ด้านขวาของเครื่องนะครับแล้วก็ตัวท่อไอเสียก็ดู ก็ดูแบบ ดูดีนะครับเพราะว่าดูแล้วเข้ากับตัวรถก็คือการออกแบบรูปทรงต่างๆนะครับก็ถือว่า สวยงามนะครับสวยงามน่าน่าน่าจับจองนะพูดง่ายๆนะครับถ้าใครสนสนใจนะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกนะครับสำหรับท่านในที่มองหาพวกรถออโต้นะครับที่ที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับแล้วตัวไฟท้ายครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับน่าจะสว่างชัดแล้วก็ชัดเจนสำหรับผู้ที่ขับขี่ตามหลังมาน่าจะเห็นได้เด่นๆนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ครับผมนะฮะที่พูดมาทั้งหมดนะครับก็ถือว่า ให้ทุกท่านได้ชมได้ดูแบบเป็น รีวิวรอบๆคันนะครับแต่อาจจะอธิบายบางจุดให้ท่านได้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับนะฮะอาจจะไม่ลงเชิงลึกเกินไปนะครับตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์สวิตช์ขาตั้งข้างด้วยนะครับหากเราลืมเอาขาตั้งข้างขึ้นรถก็จะสตาร์ทไม่ติดนั่นเองนะครับ โอเคครับ สุดท้ายแล้วนะครับวันนี้หากท่านใดนะครับ มีข้อซักถามหรืออยากจะ พูดคุยกับเรานะฮะสามารถทักมาได้นะครับหรือว่าคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยเลยนะครับหรือหากชมแล้วชื่นชอบนะฮะยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้ช่อง Motorcycle Review ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ